การหาพื้นที่ส่วนที่แรเงาของรูปสามเหลี่ยม ด้วยทฤษฎีพีทาโกรัสทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเคอันนี้จะเป็นลักษณะของการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับมีอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะครับก็คือ เอ หนึ่ง อยู่นี่ สามเหลี่ยมรูปที่สองคือ เอ สอง ตรงนี้ นะเออโอ้โหเราจะหาพื้นที่ยังไงครับ เอ่อหลักการก็คือเริ่มต้นนะครับเห็นไหมตรงนี้ เอ หนึ่ง นี่จะเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับ เอ หนึ่ง นะพื้นที่ เอ หนึ่ง เป็นสามเหลี่ยมนะหนึ่งกับสองคูณฐานคูณสูง หนึ่งกับสองคูณฐานคูณสูงนะ หนึ่งกับสองฐานฐานเท่าไหร่ฐานก็คือหก เฮ้ยแต่ความสูงไม่ให้อ่ะ ตรงนี้ไม่รู้ทำไงอ่ะ วิธีการนะก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสในการหานะครับ อันนี้สมมติว่าให้เป็นตัวแปร x แล้วกันนะครับ พีทาโกรัสบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยยาวสุดเนี่ยตัวนี้นะ ดี อี ยาวสุดนะฮะก็เอาสิบยกกำลังสองไป เท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน x กำลังสองบวกกับหกกำลังสอง สิบคูณสิบนะสิบกำลังสองคือสิบคูณสิบได้ร้อยหนึ่งนะฮะได้ x กำลังสอง หก หกก็ได้สามสิบหกนะ งั้นย้ายสามสิบหกจากบวกย้ายไปลบ หนึ่งร้อยลบสามสิบหกตอบหกสิบสี่ อะไรคูณกันสองครั้งเหมือนกันได้หกสิบสี่ก็คือเลขอะไรครับแปดไปแปดคูณแปดได้หกสิบสี่นะครับอ่าตรงนี้ได้ละ นะนี่คือแปดนะครับความสูงนะได้แล้วครับงั้น เอ หนึ่ง นะพื้นที่ เอ หนึ่ง ก็ตอบอะไรครับเอาตัดนะฮะเอาสองตัดแล้วกันสอง สาม สาม แปด ยี่สิบสี่นะครับตารางหน่วยนะ ต่อมาการหา เอ สอง ทำอย่างไรนะครับ เอ สอง นี่คือพื้นที่ตรงนี้นะ A B C เนี่ย โอ้จะหาด้านใดด้านหนึ่งได้ไหมเนี่ย เอ่อมันมีทฤษฎีอันหนึ่งนะครับนะมันเป็นทฤษฎีของสามเหลี่ยมอันหนึ่ง เราใช้เทคนิคลัดได้ สามเหลี่ยมที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมันจะมีด้านนี้ สิบใช่ไหมด้านนี้สิบ ในด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะฮะก็คือยี่สิบหก ถามว่าด้านนี้จะเป็นเท่าใดเอาเป็น y ก็ได้ด้านนี้ถ้า A E A C นะฮะตรงนี้ด้าน เอ ซี ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ ทำอย่างไรดีล่ะนะก็เหมือนเดิมครับพีทาโกรัสจัดการนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวสุดนะยี่สิบหก จับยกกำลังสองด้านประกอบมุมฉากจับยกกำลังสองบวกกันนะครับ ได้สิบกำลังสองบวกกับ y กำลังสองนะ เอ่อยี่สิบหกคูณกันสองครั้งก็ประมาณ
หกร้อยเจ็ดสิบหก
สิบคูณกันสองครั้งก็หนึ่งร้อย งั้นคำตอบนะครับเอาหนึ่งร้อยไปลบนะก็จะได้เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหก อะไรคูณกันสองครั้งได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล่ะนะครับก็ y เลยตอบยี่สิบสี่นะครับ หรือวิธีการก็คือเรา เราใช้วิธีอะไรฮะหารสั้นก็ได้นะฮะถ้าใครยังหาไม่เป็นนะครับใช้วิธีการแยกตัวประกอบด้วยการหารสั้นก็ได้เช่นเอา เอาเท่าไหร่ดีเอาสี่ก็ได้สี่ตัด สี่ หนึ่งเป็นสี่นะครับเหลือนะสิบเจ็ด สี่ สี่ สี่สิบหก สิบหกลบกันเหลือสิบหกนะฮะสี่ สี่สิบหกอีกที เอาสี่ได้ไหมได้อีกทีนะอ่ะสี่อะไรครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสองเหลือเศษสองเป็นยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่อ๋อเอาหกแล้วกันหก หก สาม หกเห็นไหมครับ สองตัวดึงออกมาหนึ่งตัวนี้ได้ดึงมาสี่นะฮะอันนี้ดึงมาหกนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่นั่นเองจบนะฮะ โอเคนะครับอันนี้คือการหาค่า y y คือความสูงนี้นะจาก A ถึง C นะครับซึ่งตรงนี้นะตรงนี้นะทั้งหมดนี้คือยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เราเอาไปแล้วแปดนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบหก นะครับด้าน เอ อี ยาวสิบหกนะครับ นั้น เอ อี ตัวนี้มันเป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่เราต้องการหาใช่ไหม นี่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับสามเหลี่ยมนี้ A อันนี้ B อันนี้ E นะครับจะหายังไงครับด้านนี้รู้แล้วนะครับด้านนี้ก็เป็นสิบหก ความสูงหาไงล่ะความสูงวัดจากจุดยอดลงมา แบบตั้งฉากนะครับแบบตั้งฉาก อันนี้ตั้งฉากกันนะฮะความสูงนะครับความสูงก็คือตรงนี้ก็คือสิบนั่นเอง นั้น เอ สอง ก็หาจากอะไรครับนะหนึ่งกับสองคูณฐาน ฐานคือสิบหก คูณสูงสูงคือเลขสิบ ตัดทอนหน่อยเอาสองตัดเหลือแปดนะฮะแปดคูณสิบได้แปดสิบ นั้นพื้นที่แรเงาของสามเหลี่ยมทั้งหมด เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง ให้ไปแล้วยี่สิบสี่ เอ สอง ไปแล้วแปดสิบคำตอบคือหนึ่งร้อยสี่นะครับตารางหน่วยนั่นเองโอเค